ดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ กระผม SACK TV ก็จะมา อัปเดตการขาย ID ไลน์เรนเจอร์ นะครับ ก็จะมาดูที่ทีม ว่า Ranger ของเราก่อนนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างตอนนี้ จาก เลเวล 33 ก็เป็น Master 60 แล้วนะครับ จากเลเวล Master 33 ตอนนี้ก็มาเป็น Master 60 นะครับ ก็จะมาพูดถึง Ranger ตัวที่เราใช้บ่อยๆนะครับหรือขาดไม่ได้นะครับ ก็จะพูดไปเรื่อยๆครับจนกว่าเน็ตมันจะมานะครับ พูดอะไรล่ะ ก็เร็วๆหน่อยก็แล้วกันนะเน็ตนะ ตอนนี้มีผมน้องอยู่ 41 นะครับ ผู้ชมมี รูบี้อยู่ 7 ใครที่ยังไม่ฟังเพลงก็ไปฟังได้นะครับ ก็ผมแต่งมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ โพไซดอนนะครับ มีโพไซดอน มีเชอรี่ เบบี้ โลโคนะครับโลดอนนะครับ เบบี้โลดอนแล้วก็มี เอส โปรดิวเซอร์ผู้เก่งกาจ ก็จะไม่อ่านชื่อหมดทุกอันนะครับ ก็จะมานับตัว8ดาวให้ฟังนะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 มี8ตัวนะครับ 8 ดาว แล้วก็จะมี 7 ดาวอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัวนะครับ จะบอกให้ฟังนะครับว่า ตัวอันนี้ใกล้จะอัพได้แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหลือแค่อีกตัวเดียวครับ ก็จะมาเป็นบวก3แล้วก็จะมาใช้ กบแดงอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 4 ตัวพอดีนะครับ แล้วก็จะไป อีโวนมันขึ้นไปนะครับ พัฒนาร่างมันขึ้นไปนะครับ มานับตัว7 6 ดาวนะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 ตัวลูกนี่ก็สามารถอัพได้แล้วนะครับ ก็เอาไปอัพเอานะครับ ที่ใครอยากได้นะครับ ผมก็จะดองไว้นี่ก่อน กี่ตัวแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวนะครับ แล้วก็มี บาวนะครับ ผู้พิทักษ์ ที่ผมเอาไปบวก4แล้ว นะครับ ก็โหดพอสมควรนะครับ มีคาร่า ด้วย แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับที่7ดาวผมลืมบอก พีอาร์นะครับ มาดอนน่านะครับ ก็มีกบแดงอยู่นะครับ ที่ดองไว้1ตัว แล้วก็มีพวกที่หมายครับพวกนี้ มีกรอนโง่ๆตัวหนึ่งนะครับศิลปินโง่ๆก็ช่างมันครับ เราไม่สนใจนะครับ ถ้าใครสนใจก็พิจารณาดูใหม่ก็ได้นะครับ จาก ID เก่าๆตัวที่เป็น 33 นี้ก็คือ ID นี้แหละครับ จากเลเวล Master 33 ก็จะมาเป็น Master 60 แล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็มีสมบัติอะไรมากมายนะครับ เปิดเกือบหมดทุกกล่องนะครับ ก็ใครที่อยากดูเอาเองก็สามารถเข้าไปที่ ID sack.bboy นะครับ หรือ sack.bboy นะครับ นี่ด่านก็มาถึง 356 แล้วนะครับ เป็นด่านที่บอกว่ามีของรางวัลที่โหดพอสมควรนะครับ เนี่ย โหดครับ ก็มาไกลแล้วนะครับเหลืออีก กิโล1 2 3ครับก็เอาไปต่อยอดเอาเองนะครับ ไม่เล่นให้หมด เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวคน ลูกค้าจะไม่ได้เล่น ก็จะให้ดูอะไรดีนะ ดูเพื่อนดูฝั่ง ไปดูเพื่อน เพื่อนเราก็โหดพอสมควรนะครับมี Master 30 70 49ก็มี ตัวนี้ด้วยนะครับW Master นะครับ ก็โหดนะครับเพื่อนก็โหด ก็เลยได้ไปไกลนะครับ มีเพื่อนที่ใช้ White Tiger ก็โหดนะครับ ไม่ต้องการอะไรหรอกต้องการแค่ White Tiger ครับมาช่วยทีม นะครับเพื่อนก็ดูเอานะครับถ้าไปเร็วก็ขออภัยด้วย ครับตรงนี้ไม่ดูหรอกมัน เลเวลยังน้อย แต่ก็ เราก็สามารถ ช่วยเหลือเขาได้ ปึ๊บก็จบกันแล้วสำหรับการอธิบาย ก็จะขอเข้าไปใน สเตจพิเศษนะครับเล่นให้ดู ว่าแร่เราสูงเท่าไหร่ นี้เราสูงเท่าไหร่ก็จะเข้าไปดูที่ กระโหลกอมตะนะครับด่านที่6ที่กดลุยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเล่นไปนะครับ ก็จะเหลือ36เหมือนเดิมนะครับ ขนนก ไม่ต้องซีเรียสครับคุณผู้ชม ใครที่อยากได้ก็ติดต่อมาได้ที่ไหนล่ะ เอาเป็นเบอร์โทรศัพท์ดีกว่า ให้คุณผู้ชมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วก็เสนอราคานะครับ เสนอราคาไว้แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ เดี๋ยวทางทีมงานเราจะติดต่อกลับไปนะครับ เสนอราคาเลยนะครับ <coughs> หลายคนก็บอกว่าผมขายแพงไป 2,000 ผมลดให้ก็ได้นะครับ ราคา 1,500 ก็ได้ครับ ใครได้ ID นี้นะครับ 1,500 บาทลดให้แล้วนะครับ ก็อัปเกรดขึ้นมาให้สูงขึ้นมากว่าเดิมนะครับ จะรีบขายจะได้รีบปั้น ID ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็มีเพื่อนอะไรมาช่วยมากมายนะครับ อันนี้จัดทีมยังไม่โหดครับ ยังไม่สมบูรณ์ ก็จะ อันนี้ไปด้วยก่อน ก็จะกดเนี่ย ออโต้ไปเลยนะครับ แบบรวดเร็ว ทีมหน้าเรามั่นคงครับ แต่ทีมหลังเรายังไม่มีครับ ต้องการคนมาสานต่อนะครับ ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวขอ นิดนึงครับ กดเพิ่ม แร่ธาตุให้ดูนะครับ แร่ธาตุตอนนี้ ที่ 3,100 แล้วนะครับ 3,100 ขอทำตีไม่แตกครับ ก็คือกองหน้าเรา มันแข็งอยู่แล้ว โอ้ยแล้วเราไม่ปล่อยนะ โอเคครับ ไปแล้วครับ แหลกแล้วครับ มัน โหเกินไปมันก็เลยแหลก ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว Yes สำเร็จครับ ชนะ ถ้าสุ่มได้ตัวหัวก็เอาไปเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าได้แกะต่อดาวก็ไปเลยนะ เกือบได้ น่าพูดเลย ครับผมก็จบไปสำหรับคลิปการอัปเดตขาย ID ไลน์เรนเจอร์ 2 นะครับ อันนี้เป็น ID ที่ 2 นะครับ อย่าลืมนะครับ ดูกันดีๆนะครับ สามารถเข้าไปเช็คได้ที่ id sack.udo นะครับ ก็ขอขอบคุณที่คุณผู้ชมที่ ติดตามกันนะครับ ที่รับชมกันก็ขอ สวัสดีครับ บาย